แตงโมแตงโมแตงโมลูกโดนัทของหนู มันแน่นมากเลย
นั่นบ่
เอาไปกินที่บ้านดีกว่า ฮะ
ไหน
มันแน่นมากเลยหนูสิเอาไปกินอยู่บ้านดีกว่า
โอ้
มากินแตงโมแตงโม ซื้อของติดมือมาด้วยคือห่วงยาง ลูกอัญญาด่วนกับว่าเคยยัง ว่าหู
การเรียนรู้ของชีวิต ต้องออกไปด้วย ไปเรียนรู้โลกข้างนอกเขาเจ้า เรียนรู้ว่าเขาเจ้า ออกไปเรียน
อีกจักเม็ด
600 เมตร
เออ
400 เมตรก็จะถึงแล้ว
เหลืออีก400 เมตร
สองคนนั้นเดิน
วันนี้มาทำอะไร
มาเล่นน้ำ
เล่นน้ำที่ไหน
ไม่รู้
สระมรกต
ลืมชื่อแล้ว งานที่
เหลืออีกจักเมตร สิฮอด
เหลืออีก200 เมตร
200 เมตร แม่นอยู่บ่
บ้า
เหลืออีก200 เมตรครับผม เหลืออีกกี่เมตร
200 เมตร
ยัง
เรียกว่าห่วงยาง ห่วงยางที่มันเป็นเอาไว้ กันจมน้ำแล้วพี่ก็กลัวเจ้าของจมน้ำพี่ก็เลยขอแม่ซื้อให้
เฮ้ บ่ ถือกน้ำมันก็หัว ถือกน้ำมันก็หัว
ตอนนี้
<laughs>
กำลังพยายามที่จะย่างอยู่ ตอนแรกๆ
ปุ่นอยู่ไกลๆปุ่น
ตอนเอื้อยหอมอยู่กับอีแม่อะ ตอนบ่แม่นตอนเอื้อยหอมอยู่กับหมู่อะเอื้อยหอมย่างเร็วมากเลยได้บ่ถาพิงเลย
บ่
พ่อเอื้อยหอมอยู่กับแม่ย่าง
เฮ้
ตา โอ้โห รีบ
ใกล้ถึงแล้ว
ใจมันหอด
นี่มีรถพยาบาลด้วย กู้ชีพฉุกเฉิน
โอ้แม่จริงๆด้วย
นั่นไงสระมรกต
สาม
ถึงแล้วสระมรกต เขตอนุรักษ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขา ปะบางคาม นี่ครับ
ช้าง
เข้าพ่อสร้างป่าครับผม
อีพ่อเขาบอกว่าห้ามขี่ช้าง
สี่ตัว ห้ามขี่ยังไงช้างมันขี่ได้นี่ ไหน โอ้ อด ถ่ายแม่ก่อน ทำไมหอดไปนี่
ฮะ
หอดแล้วบ่
มาหอดแล้วเหลืออีกเดินตรงไปนิดหน่อย
บ่ ก็จะถึง
แมน
สระ
นั่น
มรกต
อีแม่กับเอื้อยหอม
ฮะน่ะ โอ้ยไปใส่มานี่ไปเงี้ยว
แม่ พิงเอาไปลงช่องพ่อตั้งแต่พิงยังเด็กน้อยอะจนถึงตอนนี้อีพ่อก็ยังสิพาพิงลงช่องอยู่
ไปทางพุ่นพุ่น มีปลาพร้อม มีคนเล่นพร้อม โอ้ เงินครับ สวยงามบ่ครับผม สระมรกต อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ น้ำเป็นสีเขียวเลยครับผม สวยงามอีหลี ไปติดตามเข้ามาฮะสิภาพไปเบิ่งจนสุดเลยครับมันมีสูงขึ้นไปก็นี่อีกครับผม ไป ขึ้นมาทั้งเทิงแล้วครับทั้งเทิงบ่มีหยัง พูดอะ แห้ง ฝนก็สิตกครับคุณโอ้ย ฝนตก มันเป็นป่าแล้วอะ น้ำมันก็ไหลลงมาจากเขานะครับ ทางล่างสวยงาม แต่ว่าเทิงๆบ่ฮู้ว่ามันสิสวยส่ำใด ไปเบิ่งครับผม นี่น้ำมันนี่ มีน้ำหน่อยๆ หั่น อีก500 เมตรครับ อ๋อ เทิงๆมันเป็นลานหินครับบ่มีน้ำเด้อ หั่นน่ะ เบิ่งครับ หั่นเป็นลานหินครับผม บ่มีน้ำครับ เอ้ยเขาเจ้าว่าเทิงๆมันสวยงามครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เทิงๆมีศาลปู่ฤาษีพร้อมครับ อันอยู่ไกลๆ อันนี้ก็มีบ่สวยปานใด ไป ถ้าเกิน5 โมงเพิ่นสิปิดประตูนี้ไว้ครับผม เข้าบ่ได้เด้ ไปบ่ฮอดดอกครับ คือว่ามันไกลโพด เมื่อย ลงไปหาคุณภรรยาก่อนกับลูกเล่นน้ำท่าอยู่ เมื่อยอีหลีครับ ไปเลย ไปเบิ่งทางล่าง ทางล่างก็มีอีกสวยๆงามๆ